กราบสวัสดีครับพบกับminecraft อัศวินEP 2วันนี้เราจะมาต่อเติมไอ้สิ่งที่ พูดคุยกับท่านผู้ชมไปอันในคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องของอันหอกนะฮะ เรารู้วิธีใช้แล้วฮะ เราต้องคลิกขวาเพื่อให้มันตั้งลงก่อน หลังจากนั้นเราจะหาสัตว์ทดลองมาแป๊บหนึ่งฮะ เอาเป็นว่าหมูแล้วกัน ก่อนหน้านี้พิกแมนกันรอบนี้เราเอาหมูนะฮะ นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องขี่ม้านะฮะ แล้วเราก็ต้องตั้งอย่างนี้ แล้วก็พุ่งใส่มันนะ แล้วมันก็ตาย แล้วมันเหมือนมี knockback ด้วยนะฮะ ถ้ามันไม่ตายอะนะ knockback ไปไกลอยู่ ใช่ แล้วมันจะมี cooldown ด้วยนะฮะ เหมือนใช้กับลูกหมูไม่ได้ มันตัวเล็กเกินไป เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นะฮะ ไม่ใช่ได้อยู่ แต่มันจะเล็งยากสักหน่อย นี่เนี่ย ตายซะ น้อยแน่ เจ้าหมูน้อย โอ้ย โมชิดเลยอ่ะ ไว้ตายเถอะ เออ นี่เนี่ย โอเคครับ เราไปอาวุธอันอื่นๆดีกว่านะฮะ ที่เราค้างเอาไว้
นะฮะ ก่อนหน้านี้เราจะถึงไอ้พวกหอก ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นหอกยาวๆนะฮะ ก็ใช้อะไรแบบนี้ที่เราดูไปนะฮะ และอ๋อ ไอ้พวกหอกพุ่งนะฮะ เหมือนมันจะต้องใช้อะไรประมาณนี้ เออ ใช่ โอเคครับ ส่วนนี้มันก่อนหน้านี้เราก็โชว์ไปแล้วนะฮะ ไอ้พวกดาบนี่ก็จะเป็นดาบยาวๆ ดาบอัศวินยาวๆนะ อันนี้จะเป็นเหมือนดาบตัวคล้ายๆดาบของราชามั้ง มันก็เอาฟัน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 ได้ งั้นผมจะเลือกดูอันที่มันดูแปลกๆแล้วกันนะฮะ อันนี้มันดูใช้ได้ใช้ได้แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขวานเหมือนพวกตอนประหารนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขวานแบบมีอันนี้ยาวขึ้นมามั้ง อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้แต่ขอเดาว่าเป็นค้อนแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอกราบอภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นค้อน ใช่ นี่คือค้อน นี่เหมือนเป็น มันต่างกันยังไงอะ อันนี้หนัก อันนี้เบาเหรอ เหมือนอันนี้จะเป็นอันที่เอาไว้ฟาด เหมือนอันนี้อันที่เอาไว้ควง เหมือนอันนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้นะฮะ จะทดลอง
กับหมูนั่นแหละฮะ อ๋อ เดี๋ยว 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 นะฮะ อันนี้ attack damage อยู่ที่ 6 นะฮะ แต่ attack speed จะช้าๆนะฮะ ถือว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ และทำไมลูกหมูตัวนี้นี่มันฟันโดนยากจังเลยอ่ะ เออ โอเคผม <laughs> เล็งให้โดน เล็งไม่โดน โอเค ตายเถอะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นขวานอันนี้นะฮะ อันนี้ attack damage ที่ 9.8 ถือว่าแรงมาก อันนี้อยู่ที่ 8.5 อันนี้อยู่ที่ 8.5 อันนี้ก็อยู่ที่ 9.2 อันนี้อยู่ที่ 7.8 อันนี้อยู่ที่ 6 อันนี้อยู่ที่เท่านี้ 7.2 เฮ้ย อู้ไม่ขอโทษนะมา เอาว่าเราไปทดสอบหนูทดลองกันที่อื่นแล้วกันนะฮะ โอเค โอเคนะ ไม่เป็นไรนะ โอเค โอ้ยมี creeper ด้วย ถือว่าลองกับ creeper แล้วกัน ถือว่าตีช้านั้นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี นะ อันนี้ขวานเราลองกับ วัวแล้วกัน แรงมาก แรงอยู่ แล้วมันก็ attack speed เร็วมาก นะฮะ ขอครับเปรียบเทียบกับ ขวาน netherite นะฮะ ขวาน netherite damage 10 ส่วนไอ้ขวานนี้อยู่ 9.8 อันนั้นก็ attack speed ประมาณนูน แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันเร็วกว่านะฮะ ส่วนไอ้นี่มันก็คือเวอร์ชันอีกอันนะฮะ ฮึซ่า อันนี้เหมือนมันจะช้ากว่าอันเมื่อกี้นะ อันนี้เหมือนมันคืออะไรก็ยังไม่รู้ในคลิกขวา เราถอนโล่กันแล้วกัน คลิกขวาไม่มีอะไร ทุบได้เร็ว โอเค หมูอีกรอบ มาคราวนี้เป็นคอนแล้ว เฮ้ยเหมือนคอนมันชิงได้หรือเปล่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เห็นว่ามันชิงตีสวิงกิ้ง สวิงได้นะ ตีกระจายได้ ไหนนะฮะ ลอง ถือว่าตีกระจายได้นะฮะ และไอ้นี่ล่ะ ก็ตีกระจายได้ ส่วนไอ้นี่มันจะตีกระจายได้เหมือนกัน เหมือนไอ้ของอามอดนี้มันตีกระจายได้ เหมือนมัน based on ดาบมั้ง โอเค นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็ไอ้นี่ก็ตีกระจายได้ แต่ไอ้นี่มันควงได้หรือเปล่า อ๋อ เอาเป็นว่ามันมืดเกินไปนะฮะ เราจะทำให้มันเช้าขึ้นนะฮะ คือว่าอันนี้ไม่มีให้คลิกขวาคลิกขวานะ when in main hand นะฮะ อุตส่าห์นะฮะ ไป อย่าไป อย่าไป เดี๋ยวเราลืม ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ เอาไปตีอ่ะ two hand กันเหรอ โอเค มันไม่เกี่ยวกันนะ อันต่อมา มันคืออะไรอ่ะ เหมือนมันคราฟไม่ได้มั้ง เหมือนไอ้อันพวกนี้มันจะคราฟไม่ได้ แต่ไอ้นี่ได้ เหมือนมันเป็นดาบ อันนี้น่าจะดาบราชาของจริง ค้อนของช่างตีเหล็กงั้นเหรอ เอาไปทำ อ๋อ เหมือนมันทะลุงั้นนะ ทะลุเลยหรือไม่ก็ตีกระจายมั้งเมื่อกี้ที่ข้อความมันมีแทบของทุกอันเลยอ่ะ ไม่เป็นนักตีเหล็กแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่แบบมีหนามโอ้ย อันนี้ของชาวนาหรือเปล่า ซัวนะฮะ เอาเป็นว่าดู damage แล้วกันนะ 8.5 attack speed 1 8.8 attack speed 1 5.8 attack speed 1 7.25 attack speed 1.5 ส่วนโล่ก็มีหลายแบบอะเหมือนอันนี้มันทำให้ช้าลงแบบนี้ นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น แบบใหญ่ แบบอันนี้ แบบอันนี้ นะ เอาเป็นว่าลองใส่ทีละอันแล้วกันนะ นี่เหมือนว่ามันจะกันได้ประมาณ 28.1 damage นะฮะ และแหมน้ำหนักก็ถือว่าน่าจะหนักเอาการนะฮะ ส่วนนี้ 4 กิโลกรัมนะฮะ และมันบล็อกได้ 8 damage นะ 4 กิโลกรัมเมียว อันนี้มันเหมือนมันหักๆหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะ ป้องกันได้ 11 damage น้ำหนัก 5 กิโลกรัม อันนี้ไม่รู้ลองไปแล้วหรือยัง ก็กันได้ 12.5 นะฮะ damage ป้องกัน damage ได้เท่านี้ ส่วนอันเพชรที่ใช้ป้องกันได้ 16 เลย น้ำหนัก 9 โอเคครับ นั่นก็น่าจะยาทั้งหมดของอันนี้แล้วนะฮะ เอาเป็นว่าผมขอทำศึกมันของผมหน่อยละกัน slash summon มาเฮ้ยโจมตีฉันมาสิอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอ็งต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเฮ้ยมาสกาอ่ะอุสไม่นะไม่นะไม่นะโอ้ยฮึสะเฮ้ยฮึสะฮึอู้อู้อู้จะตายแล้วจ้ะนายจ้าเออหยุดล่องหนเถอะจ้าโอ้ยนี่มึงมันจะไม่หิวให้ฉันหน่อยเหรออึสะอึสะฮึโอเคถือว่าเราชนะนะฮะโอเคครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับโอเคครับปิดคลิปครับ